พ่อค้า พริกปืนดุ ยิงคู่อริ ตาย บนโรงพัก ต่อหน้าตำรวจ เคสเนี่ย ใครคิดยังไงไม่รู้นะ แต่ผมมาติดตามคดีนี้เคยดูข่าวเมื่อ 4 เดือนที่แล้วก็คือประมาณเดือนกันยายนนั่นแหละ ก็ มองภาพออก คนที่เคยขับรถอ่ะจะมองภาพออกเวลาเราจะยูเทิร์นเราก็ต้องชิดฝายูเทิร์นเนาะ ชิดฝาเพื่อจะกลับรถ ก็จะมีบางพวก บางคน ที่ว่าที่กรุงเทพเขาก็จะเรียกกันว่าพวกปาด มันจะวิ่งซ้ายมาเรื่อยๆเลาะมารถมันจะไม่ติด แล้วมันก็มาปาดหน้าตรงนั้นเนี่ย อันนี้เราก็เครียดแล้วเนาะหาแล้วกูรอคิวจะเลี้ยวขวาอยู่แม่งครึ่งชั่วโมงเงี้ย นานๆเนี่ยอยู่ๆมนุษย์ปาดเข้ามาฟับ เนี่ยมีปัญหา ก็เลยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งด่าทอกัน มันก็ไม่ยอมจอดนะเนาะมันไม่ยอมคุยด้วยประมาณนั้นแหละทะเลาะกัน ก็เลยตามไป ไม่ยอมจอดสักทีก็เลยมีการขว้างขวดใส่กัน เนาะ เมื่อ ถึงเวลานั้นก็ลงมาชกกันนะทะเลาะกันชกกันก็เป็นการทะเลาะวิวาท ฝ่ายไหนจะผิดจะถูกไม่รู้แต่เรื่องราวน่าจะประมาณนี้แล้วไอ้คนที่โดนปาดหน้า พูดง่ายว่าตัว คนที่โดนปาดหน้ามันก็เครียดเนาะ มันก็ ใช้สนับมือชก ตาแตกหน้าแตกฟันหัก ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ใช้ระยะเวลาคุยกันน่าจะประมาณ4 เดือนแล้วล่ะ ก็มีอะไรคืบหน้าก็ไปคุยกันที่โรงพัก ประนีประนอมกัน คนที่โดนทำร้ายก็เรียกค่าเสียหายไป9 ล้าน คนที่ไปทำร้ายเขา ฟันหักตาแตกตาเจ็บก็เสีย ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเนาะมันก็อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟ้องศาลนะ คุยกันไม่จบที่ตำรวจก็ต้องไปศาลให้ศาลตัดสิน ไอ้คนที่โดนทำร้าย ที่ไปปาดหน้าเขา ก็เครียดก็เลย ไปเอาปืนมายิง เขาตายคา ต่อหน้าตาตำรวจ นะ คำถามก็คือเรื่องมันเกิดมาจากใครผิดใครถูกไม่รู้ แต่ในความรู้สึกของคนทั่วไป มองว่ายังไง นะสำหรับผม ระหว่างคนที่ทะเลาะกัน บนท้องถนน แล้วก็ชกกันฟันหักตาแตก กับคนที่ไปเอาปืนมายิงต่อหน้าตำรวจ ตายนะ คุณจะ save ใครระหว่างคนยิงต่อหน้าตำรวจบนโรงพัก กับคนที่ทะเลาะวิวาท กันบนท้องถนนแล้วก็ชกกันฟันหักตาแตกเนี่ย คุณจะ save ใครเข้าข้างใครวันเถอะ สำหรับผมนะ เข้าข้างคนตาย มันเกินไป แม่งยิงกันในบนโรงพักนะต่อหน้าตำรวจตั้ง8 นัดนะ และยังมีบางคนก็บอกว่า ก็เห็นสมควรแล้วแหละ ไอ้ ไปชกเขาฟันหักตาแตก เอาก็มึงปาดหน้ากูก่อนเข้าใจไหม ก็ทะเลาะกันธรรมดา มึงมนุษย์ปาดมันไม่ชอบก็ทะเลาะกันธรรมดาแค่นั้นเองไม่มีอะไรจบ